สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีทางของเลขเด่นล่างแอดเด่นเม็ดทรายนะ แนวทางของแอดบีวรรณาซึ่งได้มาประมาณ สาม ฉบับ แนวทางของเลขเด่นบนแอดระเด่น ซึ่งมี สาม ตัวนะ แนวทางของอาจารย์รันพนมไพร แนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับ Mister Lucky มาเริ่มดูกันเลย เริ่มที่แนวทางของแอดดังเม็ดทรายซึ่งเป็นเด่นล่างนะคะสำหรับผู้ที่แล้วเข้าไหมอ่าเข้าที่เป็นเข้าสองตัวเลยใช่ไหมคะ ทั้งเลขสามกับเลขหนึ่งเลยใช่ไหมอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแบ่งปันนะคะก็ให้เด่นล่างที่ สามเจ็ดหนึ่งนะคะสามเจ็ดหนึ่งอ่ะงวดนี้นะคะมาลุ้นกันนะคะว่าสามตัวนี้จะมาล่างอีกหรือเปล่านะคะเด่นล่างแอดแดงเม็ดทรายนะมีใครที่รอไหมคะเจ้านี้แอดลงให้เรียบร้อยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดบีวันนานะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่ประมาณสามฉบับฉบับแรกนะคะก็จะเป็นแนวทางแนวทางบนนะคะสำหรับผู้ที่รอดแนวทางแนวทางบนนั้นอ่าไม่เข้าใช่ไหม แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะแนวทางบนของแอดบีวันนาให้มาแนวทางก็ให้เน้นบนรูดที่สองนะสองตัวนะคะเด่นๆที่สองสามรองสองเจ็ดส่วนทุดสามตัวให้มาสองหางคือหนึ่งสองสามและหนึ่งสองเจ็ดนะคะจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันสำหรับเจ้านี้ระหว่างอ่าสองสามกับสองเจ็ดแอดชอบสองเจ็ดมากกว่านะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางฉบับที่สองฝั่งซ้ายมือแอดเป็นแนวทางล่างอัดล่างที่สี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ให้สองตัวล่างมาคือสี่หนึ่งกับสี่สองถ้าในชอบก็จัดใหม่นะคะ และฉบับที่สามนะคะฉบับที่สามนี้เห็นไหมคะฝั่งขวามือเลยนะคะก็เป็นชุดเน้นๆนะเน้นบนที่สองสาม หนึ่งสองสามแล้วก็เน้นล่างที่สี่เก้านะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าอายุนาจะเข้าหรือเปล่านะต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของแอนระเด่นซึ่งเป็นทางเลขเด่นบนที่มีสามตัวนะคะสำหรับในงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าหลุดไปใช่ไหมเห็นไหมเจ็ดแปดเก้านะคะก็ออกห้าศูนย์สี่นั่นคือไม่เข้านั่นเองนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาคือห้าหกเจ็ดนะคะเห็นไหมห้าหกเจ็ดนะคะงวดนี้เด่นบนของแอนระเด่นนะคะจะเข้าไหมเราก็ลุ้นกันนะเพิ่มเติมมานะคะแอนระเด่นอ่าเด่นบนสามตัวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดหนึ่งค่ะแคโอเจ้านี้คือไม่ได้ข้อมูลมาหลายงวดนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มาเป็นแนวทางบนอย่างเดียวเลยนะคะเด่นที่หนึ่งกับสอง สองตัวเน้นที่สี่หนึ่งกับสี่สองรองห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสองส่วนทุดสามตัวให้มาสองหางคือเจ็ดหนึ่งสี่และเจ็ดสองสี่นะคะงวดนี้จะเข้าไหมเราก็มาลุ้นกันแอดหนึ่งค่ะแคนะคะ อ่า ต่อไปค่ะเป็นทางของแอดไผ่มันเลี้ยงเลขได้มาอยู่แบ่งปันอยู่อสองฉบับฝั่งซ้ายมือแอดนะคะก็จะเป็นทางชุดสามตัวตรงนะคะ อาจจะมาตดก็ได้เนาะแคปหน้าจอไปนะ แคปหน้าจอไปนะคะอาจจะไม่ได้อ่านให้ฟังนะอ่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะสำหรับชุดสามตัวแคปไปแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหางไหนนะคะ และฉบับที่สองฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดส่งตัวล่างนะคะ ให้มาตามนี้นะคะหกชุดตรงนะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่งและศูนย์สองอ่ะจะตรงไหมก็ลุ้นกันนะคะแอดไผ่มันเลี้ยงเลขนะคะ และปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของ Mister Lucky ในงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะเลยไม่ได้มาเปรียบเทียบกันนะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรสำหรับในงวดนี้นะแอดได้มาก็ให้ดับบนอยู่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็ให้ดับล่างที่ศูนย์นั่นเองนะคะงวดนี้จะผ่าน ทั้งสองหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับเลขดับของ Mister Lucky นี้เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะงวดไหนได้มาก็ลงให้นะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ของงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันนี้ลงให้ทั้งหมดสาม อี พี นะคือ อี พี ที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ลงให้ตามระยะเวลาที่สมควรนะคะแล้วท่านใดที่ดูแลชอบแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะเราเจอกันใหม่นะคะสำหรับคนเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงโชคเหมือนแอดนะคะสวัสดีค่ะ